สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 28 สิงหาคม 2565 มีความเคลื่อนไหวของทางด้านวาคราฟครอสอดีตประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเช็กนะครับได้ออกมาบอกว่าปัญหาทางเศรษฐกิจในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่รัสเซียนั้นกำลังจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเสียอีกนอกจากนั้นเนี่ยครับเขาก็บอกนะครับว่าวิกฤตเงินเฟ้อนั้นเกิดขึ้นมาจากการกระทำของตนเองของตะวันตกไม่ใช่เหตุผลที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหาร อดีตประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กนั้นระบุนะครับว่าความขัดแย้งของยูเครนไม่ใช่เหตุผลเดียวของความยุ่งยากทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกประเด็นที่นำมาซึ่งเงินเฟ้อพุ่งทะยานและราคาพลังงานเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เกิดมานานตั้งแต่ก่อนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยครับเขาก็บอกนะครับว่านี่คือการกระทำของตนเองนี่คือการทำร้ายตนเองของตะวันตกการรุกรานของยูเครนแค่เพียงซ้ำเติมในปัญหาเท่านั้น นักเศรษฐศาสตร์วัย 80 ปีรายนี้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเช็กระหว่างปี 2003 ถึง 2013 ก็บอกว่าแม้รัสเซียคือชาติผู้ป้อนก๊าซธรรมชาติน้ำมันและถ่านหินรายใหญ่แต่พวกเขาเป็นเพียงหนึ่งในบรรดาผู้เล่นในตลาดระหว่างประเทศเท่านั้นดังนั้นการลดอุปทานไฮโดรคาร์บอนของรัสเซียที่ป้อนสู่ยุโรปและราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นเป็นผลลัพธ์มาจากมาตรการการคว่ำบาตรที่กลุ่มสหภาพยุโรปกำหนดเล่นงานรัสเซียจึงไม่ใช่ปัจจัยหมายเลขหนึ่งที่เป็นเหตุให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงและราคาพลังงานพุ่งทะยานได้ เป็นอย่างในปัจจุบันนี้เขาบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมสาเหตุลำดับแรกถึงไม่ถูกพูดถึงนั่นคือความเพ้อความคลั่งพลังงานสะอาดต่อข้อเสนอต่อสู้กับภาวะโลกร้อนและนโยบายกรีนดีลซึ่งเป็นสาเหตุพื้นฐานของราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น เขาบอกว่าความพยายามของตะวันตกในการเปลี่ยนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลสู่พลังงานหมุนเวียนนั่นแหละคือปัญหาสำคัญอดีตประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กรายนี้เรียกร้องทุกฝ่ายหาข้อตกลงเพื่อยุติความขัดแย้งในยูเครนความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานเกิน 6 เดือนแล้วมันจะเลวร้ายลงเรื่อยๆถ้าไม่ลงมือทำในเร็วๆนี้ก็บอกว่าแค่ตัวแทนจากยูเครนและรัสเซียพูดคุยกันยังไม่พอมันจำเป็นที่ตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานั้นต้องเริ่มเจรจากับทางด้านรัสเซียทุกคนพอจะมีไหวพริบบ้างคงเข้าใจในเรื่องนี้ ในขณะที่สหรัฐนั้นเนี่ยครับก็ยังคงส่งความช่วยเหลือทางการเงินด้านการทหารและข่าวกรองแก่ยูเครนไปแล้วหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐโดยแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารล่าสุดนั้น 2,980 ล้านดอลลาร์สหรัฐมากสุดที่เท่าที่เคยมีมาเพิ่งแถลงโดยประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของวาคราฟครอสอดีตประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กบอกว่าปัญหาความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยครับไม่ใช่ปัญหาหลักที่ทำให้ยุโรปนั้นกำลังเจอวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจในเวลานี้แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเกิดเพราะตะวันตกนั้นทำตัวเองทั้งหมดครับ